มีพระร่วงของหลวงพ่อเอียนะครับ พระร่วงเปิดโลกนะครับ สร้างปีสองห้าหนึ่งสี่นะครับ เป็นพระเป็นพระที่ค่อนข้างขนาดเล็กนะครับ ดูนะครับสามองค์นี้นะครับ ขนาดจะใกล้เคียงกันเลย ประมาณ อันนี้ หลังฉัตรเจาะอุก็ประมาณเกือบสามเซนนะครับ เหรียญหยุดกระสุนของหลวงปู่แหวนก็ประมาณสามเซนหน่อยๆครับ แล้วก็ พระร่วงเปิดโลกเปิดโลกของหลวงพ่อเอียก็ สามเซนครึ่งได้ครับ วันนี้จะเป็นหวัดหน่อยนะครับ เนื้อทองแดงลมดำนะครับ เดี๋ยววัดขนาดให้ดู ประมาณ ไม่เอาไม่วัดกรอบนะครับ ประมาณ สามเซนครึ่งครับของหลวงพ่อเอีย ยาวสุดครับ โอเคเป็น นี่ครับจะประมาณนี้นะครับ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะครับ วิธีดูนะครับ จดจำใบหน้าให้ แม่นๆนะครับ คิ้วโด่งๆแบบนี้ครับ ตาเป็นเม็ดๆ เส้นคอคมๆนะครับ ผิวทองแดงลมดำนะครับ ดูช่วงขาเนี่ยครับ จะมีกระแสเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับ แล้วก็นิ้วมือซ้ายนี่จะแบบเป็นร่องคมเลยนะครับ ดูช่วงเส้นเสี้ยนช่วงเท้าก่อนนะครับ อ่า นี่ครับ เส้น มีเส้นเสี้ยนวิ่งเต็มนะครับ ในร่องเท้าก็มีนะครับ จีวรเส้น คมๆนะครับ ดูนะครับ นิ้วมือต้องเอียงอย่างนี้นะครับ นิ้วมือขวานะครับ เส้นนิ้วมือจะคมๆลึกๆแบบนี้นะครับ ถ้า ถ้ามองตรงๆนี้จะไม่คม ไม่ค่อยคมนะครับ เห็นไหมครับ จะไม่คมลึกนะครับ ถ้ามองตรงๆแบบนี้ สะดือกลมเล็กนะครับ พระร่วงเปิดโลกนะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ขนาดเล็กครับ มีขนาดเล็กนะครับ แขวนหน้ารถก็ได้นะครับ แบบนี้ ด้านหลังนะครับ นี่ครับ ตรงยันจะมีเส้นแตกอยู่หนึ่งเส้นนะครับ นี่ครับ ตรงยันจะมีเส้นแตก แล้วก็ดูผิวนะครับ ผิว ผิวด้านหลังเขาจะเป็นคราบๆนะครับ คล้ายๆเปลือกโลกนะครับ ดูนะครับ เป็นคราบแบบนี้นะครับ ทุกองค์นะครับ อ่า เห็นไหมครับ เป็นคราบคล้ายๆเปลือกโลกครับ คล้ายๆผิวเปลือกโลก ดูครับ อืม แล้วก็ช่วงขอบครับใกล้ๆขอบจะมีเส้นวิ่งอยู่หนึ่งเส้นนะครับ อ่านี่ครับประมาณนี้นะครับพระร่วงเปิดโลกของหลวงพ่อเอียนะครับหายากนะครับแบบนี้ องค์นี้ผมเอา ในกลุ่มก็เล่นกันเป็นพันนะครับองค์นี้ผมเอาราคาแปดร้อยห้าสิบนะครับแปดร้อยห้าสิบรวมส่งให้นะครับ พระร่วงเปิดโลก นะครับ ได้มาพร้อมกันนะครับสามองค์นี้แล้วก็จะมี นี่เป็นพระร่วงลังปืนนะครับ เหมือนกันหลังฉัตรจออุปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ออกวัด มกุฏกษัตริยารามนะครับ นี่ก็พระดีพิธีใหญ่นะครับ มีพระเกจิเข้าร่วมปลุกเสกหลายรูปมากนะครับเดี๋ยวยกคร่าวๆให้ฟังครับเช่น หลวงปู่นาควัดระฆังหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับพระอาจารย์ทิมวัดช่างให้ครับ นี่ครับ ลองหน้าผากลึกๆนะครับตาเป็นเม็ดๆ อันนี้ก็เคยบอกวิธีดูไปแล้วนะครับ นี่ครับหลังหลังฉัตรจออุ แล้วก็ช่วงนี้ครับช่วงขอบเนี่ยจะมีเส้นแตกเนี่ยเส้นแตกนะครับ อ่านี่ครับเส้นแตกเส้นแตกครับ เจ้า ผิวลุงๆนะครับ ตัวตัดอ้าวขวามือองค์พระเอานะครับ ตัวตัดก็จะประมาณนี้ครับ ตัวตัดที่ใช้ดูก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวตัดก็จะมี ซี่ตรง ช่วง กลาง กลางขานะครับนี่ครับจะเป็นร่องแต่ไม่ค่อย ตรงนี้ จะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่แต่ก็มีนะครับเป็นร่องๆ แล้วก็จนช่วงแขนตรงนี้เป็นร่องๆเล็กๆนะครับ ดูนะครับเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับช่วงมือนะครับ โอเค หลังฉัตรเจ้าอุองค์นี้ผมได้มาไม่ค่อยแพงนะครับผมเอาสี่ สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งแล้วกันครับ อันนี้ครับ มาแล้วเหรียญหยุดกระสุนครับของหลวงปู่แหวนนะครับฉายาเหรียญหยุดกระสุนนะครับ อันนี้ เขียนปีสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ออกเปิดให้บูชานะครับ นี่ครับ ตาเล็กๆ จมูกโด่งๆนะครับ จีวรเป็นริ้วๆนะครับ หลวงปู่แหวน ดูเส้นฐานครับ ขอบฐานจะนูนขึ้นมานะครับ นะครับ ขอบฐานจะนูนครับ ขอบฐานตรงนี้นะครับ จะนูนขึ้นมาทุกเหรียญนะครับ ทองแดงรมดำผิวไฟก็ดูเหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะไม่ได้ต่อโค้ด แล้วก็ยันเส้นยันจะแตกนะครับ ยันแตกแล้วก็สระอีกับปอปาก็จะมีเส้นแตกนะครับ ดูกระแส เส้นเสี้ยนวิ่งด้วยนะครับ นี่ครับเส้นแตกกระแสเส้นเสี้ยนวิ่งข้างเหรียญครับ อายุ แปดสิบสี่ ปีครับ ปอปากับสระอีครับมีเส้นแตกครับ นี่ครับ สองห้าหนึ่งเจ็ด ขอบตัดก็จะประมาณนี้ครับ เหรียญหยุดกระสุนหลวงปู่แหวนองค์นี้ผมเอา สี่ร้อยเก้าสิบ รวมส่งก็ได้ครับ โอเคครับ สนใจองค์ไหน แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ